สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชอาร์คทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็ยกยอดมาจากเมื่อวานที่ผ่านมา
อืม
เมื่อวานนี้ก็เราทำสตูฮาฟไทม์นะครับ ก็เลยขออนุญาตงดเจาะประเด็นไปหนึ่งวัน จริงๆเนี่ยต้องเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับควันหลงของพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่โชคดีที่สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยมีศึก Monday Night
อืม ใช
เราก็เลยรวมเป็นวันนี้ไปเลยครบ
่
Big Seven เลย
ถูกต้องนะครับ ก็เพิ่มคู่ลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมเข้ามาในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะ ก็จะมาพูดคุยกันว่าแต่ละทีมแต่ละคู่มีเหตุการณ์อะไรหรือว่าประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ
อืม
เริ่มกันที่ Monday Night สดสดร้อนๆก่อนนะครับลิเวอร์พูลเฉือนชนะเวสต์แฮม สาม ประตูต่อ สอง จุดที่สื่อพูดถึงนะครับ ก็คือนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ลิเวอร์พูลสามารถ comeback กลับมาคว้าชัยชนะได้ แล้วก็ต้องบอกว่านับถอยหลังอย่างเป็นทางการเหลืออีก สี่ เกมเท่านั้นกับการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้
ครับผมเขาบอกว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เราเห็นลิเวอร์พูลยิงท้ายเกมและเป็นลูกประตูชัย
อืม
หรือการโดนนำก่อนแบบนี้บางนัด แล้วพลิกกลับมาชนะได้ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
อืม อืม
เลยทำให้ลิเวอร์พูลตอนนี้ ทำสถิติใหม่หลายอย่าง ทั้งการชนะ สิบแปด นัดรวด
อืม
ครับ
เท่ากับแมนซิตี้นะครับ แล้วก็ใน ยี่สิบเจ็ด เกมที่ผ่านมาไม่น่าเชื่อพวกเขาทำแต้ม drop ไปแค่ สอง แต้ม
ก็คือการเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
ใช่นอกนั้นคือชนะ ยี่สิบหก มันคืออะไรที่มันเหลือเชื่อมากๆนะครับอ่าแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันมาจากความพยายามของลิเวอร์พูลด้วยนะ
อืม
ทั้งเกมลิเวอร์พูลอ่ะ อาจจะโดนนำไปก่อนยังไงก็ตาม แต่ว่าการสร้างสรรค์โอกาสในเกมนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
ยิง ยี่สิบห้า ครั้งเข้ากรอบ เจ็ด เนี่ย มันเลยแบบว่าเป็นผลชัยชนะที่มันออกมาในท้ายที่สุด
จริงๆก็เหมือนที่เราวิเคราะห์กันไปใน
อืม
half time ว่าโอเคแหละ ประตูที่ลิเวอร์พูลตีเสมอได้เนี่ยอาจจะมาจากความผิดพลาดของลูคัสฟาเบียงสกี้
ครับ
ครับ
แต่มันก็ต้องชมความพยายามในการบดเข้าไปบดเข้าไป แล้ววันนี้จริงๆ ถ้าไม่ได้ฟาเบียงสกี้เหนียวอะเผลอๆลิเวอร์พูลยิงได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
อืม
อ่ะโอเค อาจจะเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคล แต่ก่อนที่จะไปถึงความผิดพลาดนั้น มันต้องชมการสร้างโอกาสของลิเวอร์พูลด้วย
ใช่กดดันนวด
อืม
แนวรับนวดผู้รักษาประตูไปเรื่อยๆ
ถูก ถูกต้องเลย
อืม
สมาธิมันก็จะค่อยๆหลุดไปทีละนิด
อืม ครับ คือนัดเนี้ยมันมีจุดหนึ่งที่หลายๆคนก็น่าจะเห็นเหมือนกันคือการเสียประตูจากลูกตั้งเตะ
ครับ
นะ เป็นคล้ายๆกับเกมแอตเลติโกมาดริดที่โดนเป็นปัญหาอยู่พอสมควรเลย
อืม
ครับผม หนึ่งเรื่องเนี่ยที่แฟนบอลพูดกันก็คือเอ๊ะรู้สึกแบบเหมือนลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกตั้งเตะหรือว่าลูกเตะมุมเนี่ยบ่อยไปหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งโดนกันมามันๆในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับแอตมาดริดแต่ว่าพอค้นไปดูสถิติ
อืม
นับถึงนัดที่ ยี่สิบหก ที่ยังไม่ใช่นัดนี้นะครับเอาแค่ในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเสียลูกจากเตะมุมไปแค่ครั้งเดียว
อืมอืม
อื
เสียลูกเตะมุมไปหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งแต่เสียไปแค่ประตูเดียวดังนั้นเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ม
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีปัญหามาก่อน แต่มันเพิ่งมามีสองนัดติดไง
อืม
มันเลยทำให้คน
แล้ว
อืม
ติดภาพ
ถ้าเราลงลึกไปมากกว่านั้นน่ะผมมองว่าเกมที่เสียในแมตช์พบกับแอตเลติโกมาดริด
ครับ อืม
อันนั้นดวงซวยด้วย
อืม
บอลมันขลุกขลิกไปเข้าทางซาอุล ญีเกสพอดี
ครับ
ก็มีเกมกับเวสต์แฮมนี่แหละที่ดูมีความผิดพลาดหน่อยแต่ก็เหมือนที่โค้ชแอคบอกว่าฟุตบอลนะครับต่อให้เกมรับมันจะเหนียวแน่นขนาดไหนแต่ถ้ามันโดนเข้าโดนเข้ามันก็ต้องมีพลาดกันได้บ้าง
อืม ใช่
แล้วสถิติมันก็ฟ้องว่าพวกเขาไม่ได้โดนบ่อยๆ
อืม อืม ครับ
สถิติของลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเทียบกับเชลซีของผมมันดีกว่าสิบเท่าเลยนะ
อ๋
ครับ
ของเชลซีทุกๆสิบสองครั้งโดนลูกหนึ่ง
อ
คือถ้านับรวมแล้วถึงนัดที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด เนี่ย บวกลูกเตะมุมกับเวสต์แฮมไปอีก แปด ลูกที่เวสต์แฮมได้โอกาสเตะมุมเนี่ย ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้ง
ครับ
โดนประตูไปแค่ สอง ลูก
ถือว่าน้อยแล้วถือว่าน้อยมากแล้ว
ครับ
นี่ยังไม่ถึงเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เออ
ใช่
<laughs> นะอ่ะนอกจากนั้นนะครับสื่อหลายๆฝ่ายก็ยังชื่นชมความยอดเยี่ยมครับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะก็สถิติแอสซิสต์เราจะใช้คำว่าเป็น
ครับ
King Assist คนใหม่ก็ว่าได้
คือคนชมเยอะมากจริงๆนะครับเจมี่คาราเกอร์ก็บอกว่าไม่เคยเห็นฟูลแบ็กคนไหนมีส่วนกับเกมรุกขนาดนี้
ครับ อืม
บอกว่าเปรียบเสมือนเควินเดอบรอย
อืม
ในตำแหน่งแบ็กขวา
ใช่
อืม
แกรี่เนวิลก็ชมนะครับขนาดเด็กผีบอกว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีแบบกองหน้าตัวสูงใหญ่ไม่ได้มีพวกตัวแบบ twin tower
อ่า
อืม
คู่กองหน้าตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยแต่ทำไมทำประตูจากลูกโหม่งกัน
อืม
ใช่โยนไปแล้วซาร่ามาเน่หรือแม้แต่ไวนัลดุมได้โขกอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก
ได้เยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนวิลเขาก็บอกว่าคนเปิดก็แม่น คนหาตำแหน่งยิงประตูก็ดี
ครับ
ใช่
และดูจากสถิติในภาพนี้นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลซีซั่นนี้แอสซิสต์ไปแล้วสิบสองครั้ง
อืม
เท่ากับที่ทำเอาไว้ทั้งหมดของซีซั่นก่อน
อืม
และมันบ่งบอกอะไรมันบ่งบอกว่าซีซั่นนี้ยังไม่จบนะครับมันมีโอกาสเพิ่มได้มากกว่านี้อีกและนี่คือสถิติของกองหลังนะเฉพาะกองหลังอย่างเดียว
ครับ
Defender Only ที่ assist ซึ่งมันจะเห็นเลยว่า
ภายในหนึ่งซีซั่น
top three ตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาจากลิเวอร์พูลถึง ทั้งหมดเลย
อืม
อันดับหนึ่งก็เทรนต์อันดับสองก็เทรนต์อันดับสามแอนดี้โรเบอร์สันต่อซี
ใช่ครับ
ครับคือตอนนี้เทรนด์ขึ้นมาทำสถิติเทียบเท่ากับฤดูกาลก่อน
ซั่นนะครับ ครับ
แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่ม จุดสูงสุดขึ้นไปได้มากกว่าเดิมอีกเพราะว่ายังเหลืออีกหลายเกมเลย
ใช่ คือ คือโอเคมันอาจจะไปทำลายสถิติแอสซิสต์ต่อซีซั่นของพวกบรรดาตัวรุกยากหน่อยที่เธียรี่อองรีทำเอาไว้แ
อืม
อืม
ต่ผมว่าถ้ามองในมุมของกองหลัง
อืม
แล้วเขาทำได้ขนาดนี้ มันถือว่าสุดยอดแล้วนะ
อืม
แล้วผมมองว่าอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ playmaker มันต้องเป็นพวกมิดฟิลด์ตัวรุกหลังกองหน้าอะไรแบบนี้ไม่ใช่หรอ
อืม
จริงๆถ้าเกิดลง detail ไป playmaker คือตัวทำเกม
ครับ
และมันก็ต้องยอมรับว่ามิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเป็นสายพละกำลังคุมสถานการณ์กลางสนามแต่คนสร้างโอกาสจริงๆมันมาจากแบ็คเพราะฉะนั้นจะเรียกแบ็คลิเวอร์พูลว่าเป็น
คือ ไม่อ่า คือ อืมอืมอืม
playmaker ผมว่าก็ไม่ผิดเลย
คือคนติดภาพคำว่า playmaker คือหมายเลขสิบคือ
เออ
อ่า
พวกโอ้โหผู้เล่นพรสวรรค์สูงอย่างเช่นเมซุตโอซิล
อ่าต้องอยู่
อ่า
ริคาโดกาก้า
เป็นพวกที่ต้องยืนอยู่หลังกองหน้า
เออ
ครับ
แต่เอาจริงๆเราลองแปลให้มันตรงตัวสิ playmaker ก็คือคนคนทำเกมอ่ะ
อ่า
คนทำเกมอ่ะแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่หลังกองหน้าก็ได้นี่
อืม
ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าคนทำเกมมันอยู่ตรงเป็นแบ็คขวา อันนี้ก็เรียกว่าเป็น playmaker ที่เป็นแบ็คขวาได้เหมือนกัน
อืม
ใช่
อืม
เพราะว่าชื่อนี้เราก็ไม่ได้เรียกกันเองนะครับ สื่อต่างประเทศก็เรียก เจมี่คาราเกอร์หรือใครก็เรียก
ถูก คาราเกอร์เหมือนที่บอกไง
อืม
เราไม่ได้ว่า make ขึ้นมาเอง
คาราเกอร์ไม่ได้เทียบกับแค่เควินเดบรอยนะ
อืม
คาราเกอร์บอกว่าเหมือนเดวิดเบคแฮมเลย
อ๋อ
อืม
นะครับอ่ะก็อย่างที่บอกไปอีกสี่เกมเท่านั้นถ้าลิเวอร์พูลชนะได้แล้วถ้าบังเอิญแมนซิตี้มีสะดุดเนี่ยเผลอๆมีการยืนยันแชมป์อย่างเป็นทางการก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป
อืม ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่ะนี่คือเกมคู่แรกนะครับลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมคู่ต่อมาครับเราไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้นะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นแมนซิตี้ที่ชนะหนึ่งต่อศูนย์ฝั่งแมนซิตี้เนี่ยสื่อชื่นชมไปที่ฟอร์มการเล่นของริยัดมาเลสบอกว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โห
อืม
ต้อง ใช้คำว่าโชว์ฟอร์มเพื่อกลบเสียงโห่จากแฟนบอล
คือต้องบอกว่านี่เคยเป็นคนที่แฟนเลสเตอร์รักมาก
อืม
อืม
เพราะเคยพาเลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ด้วยแต่ช่วงก่อนจะย้ายมันจากกันไม่ค่อยสวยมีช่วง
ครับ
อืม
หนีซ้อมไม่ยอมมารายงานตัว
ขึ้นบัญชีย้าย
เออมีงองงงอแง
แล้วพอย้ายออกไปแน่นอนว่ามันสร้างความเคือง
อืม
สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนเลสเตอร์บางส่วน
อืม
ผมไม่อยากใช้คำว่าทั้งหมดนะ
อืมอืมอืม
ใช้คำว่าบางส่วนเพราะฉะนั้นถ้าจะมีเสียงโห่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่ริยาดมาเรสมาอยู่กับแมนซิตี้ซีซั่นนี้คือซีซั่นที่เขาทำผลงานดีสุดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสอง เกมทำไป เจ็ด ประตู แปด แอสซิสต์ นับว่าเป็นผลงานที่ต้องชมเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นมากๆของซิตี้ในซีซั่นนี้เลย
อืม
ครับแล้วคือตามสถิติเนี่ย
อืม
ยี่สิบสอง เกม เจ็ด ประตู แปด แอสซิสต์ใช่ไหม แต่ถ้าเราลงลึกรายละเอียด
อืม
คือเขาไม่ได้เป็นตัวจริงตลอดเขามีนัดที่ลงไม่ถึง
ครับ
เก้าสิบ นาที ลง สามสิบนาทีก็มี
ใช่
รวมแล้วหารเฉลี่ยต่อ เก้าสิบ นาทีนะครับ เขาจะต้องมีส่วนร่วมกับประตูไม่แอสซิสต์หรือยิงประตูหนึ่ง
อื
นี่คือสถิติ
ม
อืม
ที่ยอดเยี่ยมที่สกายสปอร์ตเขายกขึ้นมา
อืม
ใช่ใช่แล้วก็โอเคแหละเกมลีกซิตี้อาจจะ ลุ้นแชมป์ยากเพราะมันตามลิเวอร์พูลยี่สิบสองแต้มแต่เขาก็วิเคราะห์กันว่าชัยชนะเหนือเลสเตอร์นัดนี้มันน่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับเรอัลมาดริดด้วย
อ
เออซึ่งหืลายๆคนก็รู้กันอยู่ในหัวแล้วล่ะว่า
ม ครับ
แชมเปี้ยนลีกเนี่ยน่าจะเป็นเส้นทางที่ แมนซิตี้จะต้องแบบเน้นที่สุดแล้ว
เน้นหน่อย อืม
อืมก่อนหน้านี้เหมือนมีใครออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าถ้าไม่ได้ ยู ซี แอล เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ล้มเหลว
เควินเดบรอย
เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเราติดตามดูให้ดีนะ ฝั่งของเลสเตอร์นะครับ แม้ว่าจะแพ้ในเกมนี้ แต่สื่อบอกว่าถ้าเกิดดูฟอร์มโดยรวมนะ ก็ถือว่าน่าพึงพอใจ และที่สำคัญคือไม่น่าจะหลุด
อืม
top four นะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ เขาบอกว่าแม้เลสเตอร์จะแพ้นะครับในเกมเจอกับแมนซิตี้แต่แพ้ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจริงๆไปโดนช่วงนาทีสักสิบนาทีสุดท้ายด้วยนะ
อืม
อืม
ตอนที่กาเบรียลเชซุสลงมาและกาเบรียลเชซุสเนี่ยเป็น เป็นอะไรไม่รู้ชอบยิงเลสเตอร์สี่นัดติดแล้ว คือแบบคือคือเหมือนแพ้ทาง
<laughs>
<laughs> คือลงมาแป๊บเดียวยิงเลยแต่ถ้านับจริงๆในในในระหว่างเกมอ่ะมันมีมุมที่สื่อมองว่าจริงๆเลสเตอร์มีมุมที่ควรจะได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มออกมา
เออ อ
พอจะต่อกร
เพราะ
ื
ได้
เพราะพยายามแบบรับแล้วก็อาศัยจังหวะสวนในหลายๆครั้งที่ที่ทำได้ดีแต่มันก็ยังดีไม่พอ
ม
อืม
มีช็อตที่ผมดูในเกมนี้ที่แบบ น่าจะเป็นประตูจริงๆก็คือลูกที่เจมี่วาร์ดี้หลุดไป
ชนเสา
และยิงสวนไปชนเสา
อืม
อืม
มันมันก็มีเรื่องของดวงเข้ามามีส่วนด้วยแล้ว
ครับครับ
อืม
เล่นเกมรับดีมาตลอดแต่ช็อตที่เสียให้เชซุสเนี่ยเหมือนหลังลอย
อืม
แล้วแล้วโดนโดนมาเลสเนี่ยแหละต้องต้องชมไปถึงมาเลสว่ามาเลสจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจี้จนถึงหน้ากรอบแล้วจ่ายแบบจ่ายไม่มองจ่ายหลอกอีกทางนึงอะ
อืม อืม
ให้กับเชซุสเข้าไปยิง
ครับคือสื่อกำลังจะบอกว่าเราดูจากภาพรวมเนี่ยอ่ะเราถ้าตัดพวกแมนซิตี้นะตัด
ครับ
ลิเวอร์พูลที่เป็นกลุ่มลุ้น top four ด้วยกันออกไปเนี่ย
อืม ครับ
ศักยภาพของเลสเตอร์น่าจะดูมีดีพอที่จะจบ
ใช่
top four ได้
คือตอนนี้แต้มของเลสเตอร์นำเชลซีอันดับสี่อยู่หกแต้ม
ครับ
อืม
แล้วก็นำอันดับห้าอยู่เก้าแต้ม
โอ้ยจริงๆก็พูดว่าไม่ได้ห่างมากนะ
ไม่ได้ห่างมากแต่อยู่ในเกณฑ์ที่รู้สึกว่ายังยังหายใจสะดวกอยู่
อืม ถ้าไม่พลาดเอง
เออถ้าไม่พลาดเองอย่างอย่างของเชลซีเนี่ยยังหายใจรดต้นคอ
เออ อืม
เพราะว่าเชลซีเหลือ สามแต้ม
ใช่
อืม
คืออันดับห้าคือแมนยูไนเต็ดตามมาเหลือสามแต้มแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
นะครับ อ่ะ โอเค จากนั้นครับเรามาดูลอนดอนดาร์บี้นะครับ เชลซีชนะท็อตแนมฮอสเปอร์สองประตูต่อหนึ่ง
อืม
นี่เป็นอ่าสิทธิ์ล้างคูรอบที่สอง
เย้าเยือนเลย
อ่าทั้งเกมเหย้าทั้งเกมเยือนแฟรงค์แลมพาร์ดกับโชเซ่มูรินโญ่นะครับ สื่อบอกว่าความยอดเยี่ยมของเชลซี ในเกมนี้ต้องให้เครดิตกับนักเตะหลายๆคนโหเล่นด้วยความเป็นแบบเลือดนักสู้
อืม
อย่างแท้จริงแล้วก็จังหวะ วี เอ อาร์ เดี๋ยวเราต้องพูดกันด้วย
อ่ามาดู วี เอ อาร์ ช็อตนี้ก่อนอ่าแล้ว
เออ นี่ครับอ่ะ
ขอเอา วี อาร์ ก่อนเลยเหรอ
ดูช็อตวี
อ่า
อาร์ ก่อนจุดนี้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
อ่า
และที่สำคัญคือ
ครับ
อ่า official ของพรีเมียร์ลีก
อืม
ออกมาหลังจบเกมพูดเลยบอกว่าขอโทษ
ครับ
จังหวะนี้ตัดสินผิดพลาดจริงๆ
ผมก็ยอมรับว่าผมงงมาก
อืม
เพราะช็อตนี้โจวานนี่โลเซลโซเจตนาไป ย่ำขาของเซซ่าอัสเปริกวยต้าเลย
อืม
แล้วพอช็อตนี้ผู้ตัดสินไม่ได้แจกใบแดงไล่โจวานนี่โลเซลโซออกสนาม
ครับ
ทีมสตาฟของเชลซีก็มานั่งดูมอนิเตอร์คือมันดูได้เลยใช่ไหมครับ
อืม อืม
ดูย้อนหลังเลยว่าจังหวะนั้นมันเป็นยังไง
อืม
แล้วเขางงแลมพาร์ดพยายามประท้วงกรรมการอยู่นานมากสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ลองคิดภาพตามนะ หลังจบเกมเนี่ยเขาแถลงว่ายอมรับว่าผิดพลาดก็จริงแต่สมมุติถ้าเกิดสเปอร์ตามตีเสมอเชลซีได้ขึ้นมา
อืม
ผมว่าดราม่าไม่จบแน่
อืมคืออันเนี้ยยังโชคดีที่ชนะได้
ถูกต้อง
ถูก
คือถ้าแพ้หรือจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ส่งผลไปจนถึงความพ่ายแพ้ของเชลซี
ครับ
หรืออัสปิลิกวยต้าเจ็บแบบหลายเดือน
เออ
อ่า
อันนั้นน่ะกระแสมันจะตีกลับทันทีเออ
ครับถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ วี เอ อาร์ ตั้งแต่ดูซีซั่นนี้มาช็อตนี้เป็นช็อตที่ต้องบอกว่าน่าตำหนิที่สุด
ใช่ใช่
น่าตำหนิที่สุดจริง
คือ ผมผมคิดแบบนี้นะ ผมผมเป็นกลางคือผมไม่ได้ติดตามฟุตบอลอังกฤษ
ๆครับ
ผมกำลังจะมองว่าหรือ ผู้ตัดสินเนี่ยกำลังใช้ในเคสของซงฮึงมิน มามีส่วนในการพิจารณาจังหวะนี้ด้วย
คือผมว่าหลักๆเลยอ่ะของซนฮึงมินมันเป็นเกี่ยวกับการเจตนาเล่นนอกเกมคือชักขึ้นมา
อืม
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 ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยย่ำลงไป
อืม
ขาของอัสปิลิเกต้าเป็นตุ่มเลย
ครับ
คือจะ
บุ๋มลงไปเลย
คือจะมองมันมีมุมไหนไหมที่มองว่าไม่ได้ตั้งใจเหยียบแต่แบบเหมือนกับขามันต้องลงแล้วอะ
อืม
แล้วลงไปอ่ะ
คือ คือถ้าจะมองแบบนั้นอ่ะมันมันแล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละคน
มันมีมันมีไหม
อืม
แต่ประเด็นหลักคืออะไรประเด็นหลักคืออันเนี้ย วี เอ อาร์ แถลงเองว่าพวกเขาพลาด
อืม
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆ วี เอ อาร์ มองว่าก็แดงเหมือนกัน
อืม
แต่พลาด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อาจจะไม่กล้าตัดสินใจหรืออาจจะมีอะไรลังเลในหัวใจหรือเปล่าเราเราไม่รู้ผู้ตัดสินในห้อง
ครับ
วี อาร์ ตอนนั้น
อย่างช็อตเกมก่อนอันนี้เจอกับแมนยูไนเต็ดช็อตของแฮร์รี่แม็กควายกับมิชี่บาชัวยี่ผมยังบอกออกสื่อนะว่ามันก็
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
มันจะแดงก็ได้หรือไม่แดงก็ได้ผมยังมองว่ามันมันยังไม่ได้เคลียร์อะไรขนาดนั้นแต่ช็อตเนี้ยผมว่าเคลียร์จริง
ครับ อ่ะงั้นผมถามแบบนี้เฮดบอส
อ่าครับ
จังหวะเนี้ยนะ จังหวะ วี อาร์ เนี่ย เกมจบไปแล้ว ทางไหนดีกว่ากันระหว่างการที่พรีเมียร์ลีกออกมาแถลงแบบนี้ หรือก็ปล่อยไปเลย แล้วให้แฟนบอลใช้วิจารณญาณเอา
คือถ้าในมุมเนี้ยผมว่าไม่ว่าทางไหนก็ไม่ดี
อืม
เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณเงียบปล่อยผ่านไปกระแสโซเชียลด่าคุณเละแน่
ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณออกมาแถลงวันนี้เขาก็จะตำหนิว่าคุณสับเพร่า
อืมอืม
ถูกไหม คือคุณพลาดแล้วคุณมีเวลาตั้งนานทำไมคุณไม่เปลี่ยนคำตัดสินระหว่างเกมใหม่คุณก็แค่ส่งเสียงไปที่ผู้ตัดสินในสนามไมเคิลโอลิเวอร์สุดท้ายคุณก็ปล่อยให้จนจบ
อืม อืม
อืม
เกมแล้วค่อยมาแถลง
ก็เอาเป็นว่าคุณก็ต้องยอมรับเสียงวิจารณ์ที่ตามมาสำหรับสำหรับช็อต
ถูก
play นี้นะครับ
ใช่
อืม
ผมว่าอันเนี้ยเข้าตาที่สุดในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้
จริงจริง
อืม
อันอื่นผมมองว่าอย่างเช่นล้ำหน้าหลักมิลลิเมตรหลักเซนติเมตร
เออ
มันยังเถียงกันได้อ่ะ
ยัง ยังเถียงกันได้เพราะเอาจริงๆก็ล้ำนิดเดียวจริงๆ
อืมอืม
อืม
มันมันมันยังมีมุมที่อ่ะก็เขาพยายามเอาให้มันถูกต้องที่สุดแต่
อืม
อืม
อันเนี้ย
โอ้โห
อันเนี้ยถ้าเราลองคิดว่าไม่มี วี เอ อาร์ มันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ใช่
อืม
แต่จริงๆ วี อาร์ มันควรช่วยให้กลับมาได้
ถูก
อืม
คุณมีเวลาในการดู
แต่ในเมื่อ
replay ตั้งหลายรอบ
ใช่แต่ในเมื่อ วี อาร์ ช่วยไม่ได้แสดงว่าช็อตเนี้ย วี อาร์ ทำงานผิดพลาดจริงๆ
อืม
ใช่ส่วนในภาพรวมของเกมก็ต้องยอมรับว่าโหเชลซีอยู่ในจุดที่ฟอร์มไม่ดีมาหลายนัด
ครับ อืม
ก่อนจะเจอกับสเปอร์ก็เพิ่งแพ้แมนยูคาบ้านมาแล้วผมยอมรับนะว่าเกมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยไม่ใช่นัดที่เชลซีเล่นได้ดีสุดในซีซั่นนี้แต่ผมคิดว่าเป็นนัดที่รู้สึกว่านักเตะมันสปิริตแน่นสุดในซีซั่นนี้เลย
อืม
อืม
ไม่เคยเห็นนักเตะแบบพยายามช่วยกันแบบขนาดนี้มาก่อน
อืม
เพราะเป็นโชเซ่มูรินโญ่ด้วยไหม
ผมว่าอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นผมว่านักเตะอยู่ในจุดที่รู้ว่ามันห่วยจนไม่รู้จะห่วยยังไงแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
ถ้าไม่รีบหาจุดเปลี่ยนตอนเนี้ยมันจะโดนแซงเอา
เออ
แล้วอีกส่วนหนึ่งผมว่าลอนดอนดาร์บี้ด้วย
อืม
ก็จริง
มันเหมือนคนที่ตามมา <laughs> ก็เหลือแค่แต้มเดียวแล้วแถมเป็นสเปอร์เพื่อนบ้านเรือนเคียงอีก
ใช่ ครับ อืม
มันไม่มีเหตุอื่นที่ว่าผมว่าแลมพาร์ดต้องพูดอะไรบ้างแหละว่าเฮ้ยต้องเอาอันนี้พวกเองต้องเอา
อืม อืม
แล้วนัดนี้แลมพาร์ดยอมเลิกดื้อเหมือนกัน
ครับ
ให้
เปลี่ยนหลายตัวเลยนี่
ให้โอกาสโอลิวิเยชิโร
อื
ลงตัวจริงแล้วก็ยิง
ม
มากอสอาหลองโช
ได้ คนนั้นไม่ใช่แบ็กซ้ายนะครับ
อืม
กองหน้าแบ็กซ้าย
เท่ากับว่าเกมนี้คู่กองหน้ายิงนะ
อืมอืม
<laughs>
เนี่ยคือมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับที่
ครับ
ที่เชลซีกล้าเปลี่ยน
อ่า
ครับครับ
ถือว่าชัยชนะนัดนี้มาถูกที่ถูกเวลาเป็นการเตรียมใจก่อนเกมกับบาเยิร์น
อืมอืมใช่ใช่
เออ นะ ส่วนฝั่งสเปอร์ปัญหาโอ้โหผมเห็นบทสัมภาษณ์ของมูรินโญ่แล้วผมรู้สึก ท้อแท้ใจแทน
ครับ
นะครับผมไม่มี striker เลย
อืม
ในทีมผมเนี่ยไม่มีศูนย์หน้าเลยนะเวลานี้นี่คือปัญหาหลักเลย
อืม
แล้วมันเห็นผลจริง
ใช่คือคือตอนปิดซัมเมอร์ตอนที่เอ้ยปิดมกราคือตอนที่จะไปซื้อ ซื้อเบิร์กไวน์มาได้
ๆอืม
เราก็พูดกันอยู่ว่าเออเบิร์กไวน์เล่นปีกนะแต่เล่น
อืม
อืม
เล่นกองหน้าก็ได้แต่พอดูจากบทสัมภาษณ์ของมูรินโญ่แสดงว่ามูรินโญ่เขาก็ไม่ได้มองเบิร์กไวน์เป็นกองหน้าขนาดนั้น
ใช่
อืม
เป็นปีกกึ่งกองหน้ามากกว่า
แสดงว่าตอนแรกเขามองว่าอ่ะแฮร์รี่เคนเจ็บยาวเดี๋ยวซนฮึงมินเล่น
อ่ายังพอได้แล้วเอา
อืม แล้วก็เอาเบิร์กไวน์แทนซองฮึงมิน
อ่าเบิร์กไวน์พอที่จะหมุนหมุนได้แต่เขาไม่ได้มองเป็นตัวธรรมชาติขนาดนั้น
อืม อืม
อืม
จริงๆมีข่าวกับตัวที่เป็นธรรมชาติอย่างเพียเต็กถูกไหมแต่ผมว่าสเปอร์คงแบบตอนนั้นคงเลือกได้แค่หนึ่ง
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายเลือกเลือกมาที่เบิร์กไวน์
เรื่องของงบประมาณด้วย
ใช่
ต้อง
อืม
มัน
ก็ต้องต้องยอมรับว่าส่งผลต่อสเปอร์จริงๆไง
มันเลยกลับมากระทบตอนนี้อะเนาะแบบ
อืม
ขาดคุณขาดทั้งแฮร์รี่เคนที่เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมขาดทั้งซอนฮึงมินที่ผมเรียกได้ว่า สามซีซั่นที่ผ่านมาผมว่าซอนฮึงมินน่าจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรได้เลย
เป็นเดอะแบกเลย
อืม
เออ
ครับ
แล้วขาดไปสองคนนะคือมันมันหายไปจริงๆนะ
อืมเนี่ยครับเกมรุกมีสถิตินะครับเกมกับเชลซีเนี่ยมีโอกาสเอ่อยิงทั้งเกมห้าครั้งครับ
อือหือ น้อยมากครับ
<laughs> ห้าครั้ง
เข้ากรอบสามนะ
อืมติดบล็อกไปสอง
เออ
อืม
โอ้โห
น้อยน้อยน้อย
ก็
นี่เป็นปัญหาเลย
ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้มันเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วด้วยเพราะตลาดมันปิดไปแล้ว
อืม ใช่ นะครับอ่ะก็ต้องถูถูไถไถไปนะก็
อืม แฟนสเปอร์ก็ต้องเอาใจช่วยกัน
ครับ
ใช่
จะหาทางแก้ยังไงกับเรื่องนี้
อืม นะโอเคครับจากนั้นมาดูคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช้ขอเปลี่ยนหน่อยดีกว่านะขอเปลี่ยนเป็นบรูโน่ยูไนเต็ด
อืม
<laughs> ไอเราก็นึกว่าจะสั่งคัดรายการ
เออ นะครับ ก็เอาชนะวัตฟอร์ดครับสามประตูต่อศูนย์นี่ครับ
อืม
สื่อชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันบรูโน่แฟร์นันด์สคนนี้กลับมาทำให้แมนยูไนเต็ดเป็นแมนยูที่มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง แล้วโอกาสลุ้น top four เนี่ยมันเริ่ม เห็นแสงลำไรลำไรขึ้นแล้วตอนนี้
แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เขาบอกว่าตั้งแต่บรูโน่
เออ
แฟร์นันด์สย้ายมาเล่นเกมที่เปิดตัวนัดแรกเจอกับวูฟวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยแมนยูไนเต็ดพัฒนาขึ้นจริงๆ
อืม
และยังไม่แพ้ใครเลยนะ
เออ
ชนะสองเสมอสองเกมเนี้ย พวกเขาเนี่ยบรูโน่ แฟร์นันด์สเนี่ยทำผลงานยอดเยี่ยมมากมีส่วนทำหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์
อืม
ให้กับเมสันกรีนวูดด้วย
ครับ
จริงๆไอ้ลูกที่มาร์คซียาวยิงลูกนั้นก็เกือบได้เหมือนกันนะ
ใช่
เออ
แต่ว่ายิงไปติดเซฟก่อนไง
อ่าถ้ายิงเข้าตั้งแต่จังหวะแรกเป็นสองแอสซิสต์เลยนะ
เออ
อืม
เกือบเกือบ
ถูกถูกแล้วก็เขามีกราฟิกมานะครับเขาบอกว่าเกมนี้บรูโน่
อืม
แฟร์นันด์สมีอิทธิพลกับแมนยูไนเต็ดจริงๆนะครับ
อืม
สัมผัสบอลแปดสิบห้าครั้งวิ่งไป สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรไปรองแค่เนมันยามาติชจ่าย key pass สี่ครั้งด้วยกันปีเตอร์คราวช์อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลนะครับเขียนชมคอลัมน์ใน บี บี ซี บอกว่าบรูโน่มี character ที่ยอดเยี่ยม
ครับ
เล่นด้วยความมั่นใจฉลาดทักษะดีนี่คือคนที่สามารถปลดล็อกแนวรับคู่แข่งได้คนแรกตั้งแต่ทีมไม่มีปอป็อกบา
เห็นด้วยไหมคำเนี้ย
อันนี้เห็นภาพเลยนะ เห็นภาพชัดเจนคือ
ตำแหน่งนี้ขาดจริงๆอ่ะ
คือ คือคือใครได้ดูเกมเนี้ยผมเห็นหลาย ๆ จังหวะนะครับ เวลาแดเนียลเจมส์เวลามาร์ซิยาวเวลาเฟร็ดได้บอลเนี่ย ทุกคนจะมองหาบรูโน่ก่อนเลย
อืมอืม
เป็นลำดับแรก คืออย่างน้อยอ่ะเอาบอลมาฝากไว้ที่บรูโน่
อ่า
นะมันสามารถทำให้คุณเนี่ยอุ่นใจได้มากกว่า
แล้วแล้วฝากเสร็จคุณก็วิ่งสอดหรือวิ่งช่องไหนก็ว่าไปเดี๋ยวบางทีบรูโน่แฟร์นันด์เขาจะ
ถูกต้อง
หาทางแทงให้คุณเอง
อืม
อืม
มันเห็นภาพชัดอย่างเช่นลูกที่เขาแทงลูก มีอยู่ลูกหนึ่งผมจำไม่ได้ลูกไหนลูกที่แทงให้มาร์คซิยาวนี่แหละนั่นก็นั่นก็มาจากเซนส์ในการแบบ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เห็นช่องเลยใช่ไหมที่มาร์คซิยาวยิงไม่เข้าแล้วก็มาล็อกอีกทีนึงแล้วค่อยชิปไปแหละนะครับ
อืม อืม
ภาพภาพรวมเกมนี้เขาเล่นได้ดีจริงๆสำหรับบรูโน่
อืม
แฟร์นันด์สเพราะว่า
อืม
คือผมว่ามันเห็นความแตกต่างเยอะจากการที่แฟนบอลแมนยู ต้องเห็นเบอร์สิบเป็นเจสซี่ลินการ์ดอันเดสเปเรรา
<laughs>
มา
เออ
ควนมาต้า
ต้า
ครับ
เกินครึ่งซีซั่น
อืม
แล้วพอเปลี่ยนคนทีมฟอร์มดีขึ้นตอนนี้แต้มจี้เชลซีเหลือแค่สามแต้ม
อืม มันมีความคิดที่ว่าเอ๊ะถ้ามาเร็วกว่านี้แมนยู
เออ
เออ
จะอันดับดีกว่านี้ไหม
ถูกไม่ไม่ใช่แค่นั้นนะถ้าบรูโน่มาเร็วกว่านี้แล้วแมนยูไม่โชคร้ายตัวเจ็บเยอะอะ
อืม
ผมว่าเผลอๆซีซั่นนี้ลุ้นถึงพวกอันดับสามได้เลยนะ
เออ นี่อย่าลืมว่าทั้งซีซั่นเขาไม่มีป็อกบาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมโอ้แล้วแฟนแฟนบอลแบบ อยากจะแบบนึกภาพตอนที่แบบมีแรชฟอร์ด
อืม
มีบรูโน่ มาร์ซิยาวพวกนี้เล่นประสานงานกัน
ป็อกบา
โอ้โห
เออ
น่าจะเป็นแมนยูที่ที่ดุดันพอ
สมมติ โอ้
แม็กโทมิเนเฟร็ด
สมควรเลย เออ
โหดจริงๆแต่ทางสื่อเขาก็บอกว่าแมนยูตอนนี้ฟอร์มดีมากๆก็จริงตามเชลซีเหลือสามแต้มแต่ว่าหลังจากนี้โปรแกรมของแมนยูไนเต็ดหนักมากนะครับ
อืม ครับโอ้โห
เดี๋ยวเจอเอฟเวอร์ตันนะครับเจอแมนซิตี้เจอสเปอร์เจอเชฟฟิลด์
ครับ อืม
บทพิสูจน์แล้วล่ะ
อืมคือถ้าคุณผ่านไปได้เนี่ย ผมว่ามีโอกาสแซงเชลซีได้สูงเลยนะ
ใช่ใช่
ในเรื่องของการลุ้น
เออ
top four อ่ะ
เพราะว่าการผ่านไปได้มันหมายความว่าไงหมายความว่าคุณผ่านทีมแข็งทั้งนั้นเลยเนี่ยแล้วหลังจากนั้นคุณจะเจอทีมที่น่าจะ น่าจะอันดับน้อยกว่านี้แล้ว
แล้วประตูได้เสียแมนยูดีกว่าเชลซี
อืม อืม
สมมติถ้าเชลซีไปสะดุดแพ้แพ้สักนัดหนึ่งแมนยูชนะแซงเลยนะครับ
อืม
ครับ
นะครับ อ่ะ อาร์เซนอลนะครับ ก็เจอกับเอฟเวอร์ตันครับชนะ
อืม
สาม ประตูต่อ สอง เกมคู่นี้ก็ดุเดือด <laughs> ไม่แพ้กันนะ โอบาเมยองครับ ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลไม่สามารถขาดนักเตะคนนี้ได้จริง
เหมือนชักกระเยอะอะแซงกันไปแซงกันมา
ใช่
ๆเออ
เออสกายสปอร์ตใช้คำว่าแบบไม่สามารถหาใครมาทดแทนได้สำหรับฟอร์อาร์เซนอล
ครับ
ครับ
นะครับก็ฟอร์มของโอบาเมยองเนี่ยก็คือเขาเขาเขาเขียนคำนี้เลยนะสกายสปอร์ตว่ามีดีกว่าแค่ลูกยิงที่คล้ายกับอองลี
อ
อ่ะโดน
ืม
อ่า
แซว โดน
มันมี
ลูก
แซว
ลูกนึง
ลูกสองหนึ่ง
เอี้ยวตัวยิงเรานึกถึงอองลีเลยนะ
สวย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 
เออ
เออก็ถือว่าสานต่อรุ่นพี่ได้ดีหนึ่งลูกที่ยิงหนึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วยังมีลูกที่วิ่งสอด แต่แต่เขาบอกว่าลูกนั้นนะไอ้จังหวะตั้งแต่เริ่มวิ่งเขาก็ชมแล้วว่าดีการวิ่งสอดรับลูกแทงทะลุช่องของดาวิดลุยอ่ะ
อืม ครับ
อืม
อ่าเขาก็บอกว่าโอบาเมยองทำได้สวยตั้งแต่อันนั้นแล้วแล้วก็ยังมาเป็นคนที่ยิงประตูชัยในนาทีที่
อืมอืม
ตอน
ช่วงต้นครึ่งหลัง
เริ่มครึ่งหลังมาแล้วยิงได้เลย ยี่สิบสอง วิอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นลูกสำคัญ แล้วก็ยังคงเป็นโอบามายองคนเดิมๆที่ยังยิงได้ต่อเนื่องแบบนี้
อืม
ใช่ใช่ใช่
ครับฤดูกาลนี้ สิบเจ็ด ประตูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ย้ายมาเนี่ยไม่มีใครยิง
อืม
นะได้มากกว่าเขาในลีก
แล้วตอนนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่เขาแค่ฟอร์มดีผมว่าหลักๆเลยคือมันมีตัวช่วยแบ่งเบาภาระด้วย
เออ
อืม
อย่างเช่นไอ้หนูเอ็ดดี้เอ็นคีเทียที่เอากลับมาเนี่ยก็ฟอร์มดีนะ
ครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งวิงแบ็กซ้ายบูกาโยซาก้านี่ก็ขยันแอสซิสต์จังเลยเกมนี้บูกาโยซาก้าก็แอสซิสต์ได้ด้วย
อืม อืม แล้วอีกคนหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึง
อืม
แต่ผมมองว่าเขาค่อยๆดีขึ้นตามลำดับจริงๆนะ นิโคลัสเปเป้
อืมอืม
อืม
ผมมองว่า
อืมอืม
มีส่วนกับเกมเรื่อยๆเรื่อยๆ
เปิดด้วยเนี่ยลูกนี้ อืม
ผมมองว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ช่วงหลังอาร์เซนอลฟอร์มดีขึ้น เพราะว่าหลายๆคนพัฒนาขึ้น
อืม ครับ โอบาเมยองยังคงคอนเซปต์คอนเซปต์ของตัวเองเอาไว้ก็คือ Sunday Lover
เออที่เราที่เราพรีวิวพรีวิวกัน
ชอบยิงชอบยิงชอบยิง
เออนะครับคือสถิติเราเคยคุยกันไปแล้วว่าชอบยิงประตูในวันอาทิตย์
เออเออ
แล้วยิงซะสองเลยวันนี้
เออ ก็ยังคงรักษาคอนเซปต์เดิมไว้ได้
แบบนี้เดอะซันต้องจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ไหมเนี่ย
<laughs> นะครับ อ่ะ มาดูตารางคะแนนส่งท้ายกันหน่อยครับ
อ่ะ ตารางคะแนน
อันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดของพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านไป ยี่สิบเจ็ด นัด
ผมว่าเรื่องของแชมป์เนี่ยมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับยี่สิบสองแต้มมันขาดจนไม่รู้จะขาดยังไงแล้วเหลือแค่
อืมอืม
นับถอยหลังแล้วกัน
สิบอืมสิบเอ็ดเกมเองอ่ะ
ผมว่าใช้คำว่านับถอยหลัง
อืม
สี่จากสิบเอ็ดเกม
โอ้โห
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
เลสเตอร์ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ทรงๆนะครับคือผมรู้ทรงแล้วไม่น่าจะหลุด top four แต่จะให้แซงขึ้นไปจบ top two เนี่ย
อืม
ผมว่าอาจจะยากนิดนึง
ยกเว้นในเคสร้ายแรงที่แบบแพ้สามนัดติดต่อกันแบบนี้
อืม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 แต่เรื่องของ
อืม
top four เนี่ยอันดับสี่ไปจนถึงอันดับเก้าเนี่ยผมมันดุเดือดจริงนะครับ
อืม <laughs> ครับ
เชลซีแมนยูสเปอร์เชฟฟิลด์วูฟอาร์เซนอลจริงๆยังตัดเอเวอร์ตันไม่ได้เลยนะยังยังยังไม่แน่ไม่นอน
อืม
และดูแต้มอาร์เซนอลดิตามเชลซีแค่เจ็ดแต้ม
ครับ
แล้วสามนัดหลังจากนี้ของอาร์เซนอลไม่มีทีมเจอในกลุ่ม Big Six เลย
ถ้าเก็บได้สักเก้าแต้มเต็ม
แล้วลองคิดดูถ้าข้างบนมันสะดุดกันหมดเพราะว่าเดี๋ยวเชลซีก็โปรแกรมโปรแกรมอาจจะไม่ได้ถึงขั้นหนักมากแต่
โอ้โห
แต่เดี๋ยวมีเจอแมนซิตี้
ก็มี แต่เดี๋ยวมีเจอหนักๆรออยู่แมนซิตี้สเปอร์พวกนี้ เข้าขั้นหนักในสามนัดถัดไปเลย
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่า นี่จะเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่ top four อาจจะต้องลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
แต้มบี้จริงๆนะครับ แต้มบี้กันผลแพ้ชนะแบบเกมสองเกมนี่คือเปลี่ยนอันดับตารางคะแนนกันได้เลย
อ่าแล้วอย่างที่เราบอกไปว่าเลสเตอร์โอเค
ถูกครับ
สื่อมองว่าสถานการณ์ปลอดภัยแต่ก็ประมาทไม่ได้แล้วนะ
อืม
อืม
คือคู่แข่งตามกันมาขนาดนี้
อืม
ครับ
นะครับ
นะโอเคครับ นี่เป็นควันหลงครับของพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านพ้นไป ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์
ครับ
นะครับ ก็ตอนนี้อย่าลืมนะครับ เรามีกิจกรรมดีๆ ใครที่แบบโอ้โหอยากมาประลองฝีมือหรืออยากมาดู pro player แข่งขัน
อืมอืมอืม
นะครับ กับเกมการแข่งขัน FIFA Online สี่ ระดับประเทศนะครับ สยามเกมเฟส by สยาม eSport Game Fest by Nescafe กระป๋อง
e-sport ครับ
นะครับจะเริ่มแข่งในรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายวันเสาร์อาทิตย์นี้ละ
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้วันพุธจะมีการจับฉลากประกบคู่
แล้วก็มีรายการด้วยตอนสี่โมงเย็นเราดูกันได้
ถูกต้อง นะครับอ่ะก็
พรุ่งนี้ไม่มี Siamsport เจาะประเด็นนะ
ใช่ของงดอีกหนึ่งวันนะครับ
ครับ
อืม
เนื่องจากจะมีรายการฟีฟ่ามาทดแทน
ใช่ครับ
นะโอเคครับนี่เป็นทั้งหมดครับของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ฝากรับชมสองช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube อย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับช่องของ Siamsport ด้วยแล้วก็ช่องทางในการรับชมรายการอื่นๆรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการถ่ายทอดสดฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่น
ถูกต้อง
นะครับ Siamsport ได้ลิขสิทธิ์สามปีเลย
ครับ
ติดตามเลย Subscribe กดไลค์ในแฟนเพจแล้วก็
นะ
YouTube ของ Siamsport ไว้
ถูกต้อง
ดันให้ถึงล้านซับหน่อยสิ
อ่านะครับฝากติดตามด้วยนี่เป็นทั้งหมดครับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่วันพฤหัสบดีวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ